ค่ะนี่ก็คือผลงานที่เราได้นะคะ ที่เราค้างไว้เมื่อคืนนี้ นี่เราไปทำด้านหลังมา แห้งปุ๊บเราก็ทาด้านหลังแล้วก็พักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ slow ด้วย เป็นแบบสีสะท้อนแสงนะ โอเค เราไปทำแท็กกันเลย โอเค เราจะมาทำแท็กกันเลย แท็กก่อน หยิบแท็กก่อน เรายังไม่ได้โรยเรนโบว์เลยอะ
ไม่เป็นไร
อะไร อ้าว
อันนี้คือนี่
สายร้อยหาเดี๋ยวขอไปหาก่อน เจอแล้วค่ะสายร้อยสีทอง เดี๋ยวเราก็จะต้องเตรียม อุ๊ย สกอตเทปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราเรามีกรรไกรด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงเราไปเอากรรไกรก่อน ก็จะมีกรรไกรนะคะ ในการที่จะทำด้วย แล้วก็ จะเป็น ชวา X Y C Cafe นะ แล้วก็ ดี ไอ วาย Homemade เราก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะเอานะคะ อย่างแรกเราเริ่มแรกเราก็ เออ ไม่ต้องมีอันนี้ละ เราเอามาผิดอะ ขอโทษนะคะ เราก็เปิดออกไปเลย เราไม่รู้อะ ไม่แน่ใจเอามาเผื่อก่อน เผื่อต้องใช้ อะไรประมาณนั้นเนาะ เราเอาออกแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ร้อยใส่เอาไว้ เราก็ดึงตรงนี้ออกก่อนนะ เนี่ย ดึงตรงนี้ออกก่อน เสร็จแล้วเราก็ร้อยไปเลยค่ะ
เขาให้ทำเองเหรอ ครับ
ร้อยเข้าไป เรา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  เราต้องติดสกอตเทปใช่ไหมเนี่ย ให้มันแบบว่าผสานกันก่อน แบบนี้ อืม เราก็แกะสกอตเทปนะคะ
ขนมกระดาษ ขนมกระดาษ ขนมกระดาษ
นี่นะคะ เราก็แกะได้แล้วสกอตเทป
เราต้องใช้กรรไกร
โอ้ยมันพันกันอีกแล้ว เนี่ยเราเอาแค่นี้พอนะสกอตเทปอะเราใช้กรรไกรตัดนะคะ
ใช้เตะพอดี
เสร็จแล้วเราก็ ตัดออกเลย แล้วเราก็ ติดเลยค่ะ เราทำให้มันตรงๆกันก่อน แล้วก็ติด ไม่สวย ติดตรงนี้ก่อน อืม น่าจะอยู่แหละ เรียบร้อยเราก็ได้แล้ว เพราะว่ามันก็จะออกไม่ได้แล้ว เพียงแค่เราติดตรงนี้นะ แล้วเราก็ตึ๊ด ร้อยเข้าไป แล้วเราก็ร้อยเข้าไปในสกุชชี่นะคะ
มาเหอะ ไม่
โอ้ยยากเย็น โอ้ย
อืมอร่อยนะคะแบบจะเออ
ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็ ติดเลย ได้แล้วค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว
ไม่แน่ใจ
อืมเราก็ได้มาแล้วแท็ก
ว่าตรง
เราแกะสกอตเทปออกดีกว่ามันน่าเกลียดมาก
กินขนมพวกนี้นะคะต้องแปรงฟันด้วย
นี่ เพื่อดามไว้ก่อนนะคะ สกอตเทปเสร็จแล้วเราก็ออก
นี่ นะ
แล้วก็ได้มาแล้วนะคะแท็ก
แบบมีสิ่งนี้เราอยากได้มานานแล้วอ่ะ
by ชาวา X
S R P
Y C Cafe
F
ดี ไอ วาย Homemade Squishy
D D A Y
นี่ น่ารักมาก Squishy ของเรา นุ่มสโลว์มากนะคะ
นุ่มสโลมากนะคะ
มีไส้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย